เริ่มเปิดให้เข้าชมกันได้แล้วนะคะกับงานสถาปนิก ห้าเจ็ด งานแสดงสินค้าทางสถาปัตยกรรมยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ภายใต้แนวคิด สิบแปด แปดสิบ จัดโดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท ที ที เอฟ International จำกัด ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเป็นการเปิดงานวันแรก ทางสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวบูธของสมาคม และแนะนำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านสถาปัตยกรรมที่หลากหลาย ให้ผู้ชมได้เข้าถึงเข้าใจถึงคุณค่าวิชาชีพสถาปัตย์
ก็คิดว่าส่วนนี้ประชาชนที่มาดูก็จะได้รับความรู้ความเข้าใจสถาปนิกเองก็ควรจะมามาอัปเดตมาเจอกันมาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะมีงานสถาปัตยกรรมดีเด่นนะครับที่เราจัดประกวดก็จะมาโชว์ว่าสถาปนิกไทยออกแบบอะไรเป็นยังไงมีบูธนิทรรศการของสำนักงานสถาปนิกต่างๆก็มาแสดงนะครับ มาดูก็นอกจากได้นิทรรศการความรู้ที่กล่าวไปแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างใหม่ๆในวงการนะครับหรือว่าตอนนี้มีอะไรขายบ้างเพราะฉะนั้นคนที่จะเหมาะมาเนี่ยก็เป็นประชาชนทั่วไปก็ได้นะเป็นผู้รับเหมาเป็นวิศวกร เป็นสถาปนิกมัณฑนากรก็มาได้หมด
นอกจากนี้ยังมีการจัดสัมมนาที่น่าสนใจในหลากหลายหัวข้อ โดยได้รับเกียรติจากสถาปนิกชื่อดังทั้งไทยและต่างประเทศ และภายในงานนี้ยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมสินค้าทางด้านวัสดุออกแบบก่อสร้างตกแต่งอย่างครบวงจรกว่า เจ็ดร้อย บริษัทชั้นนำทั่วโลก บนพื้นที่กว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ตารางเมตร
ครับในการจัดงานสถาปนิกทุกครั้งนะฮะก็จะมีการแบ่งงานออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่หนึ่งเราเรียกกันว่าเป็นส่วนทางด้านวิชาการวิชาชีพซึ่งดำเนินการโดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นงานแสดงสินค้า อันนี้จะมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้าร่วมแสดงในงานประหยัดพลังงาน ซึ่งก็มี ยกตัวอย่างเช่น การนำแสงเข้าอาคารโดยความร้อนไม่เข้านอกจากนี้ยังมีพัดลมนะพัดลมขนาดยักษ์ซึ่งให้แรงลมถึงประมาณหนึ่งไร่นะแต่กินไฟแค่ประมาณไดร์เป่าผมเท่านั้นเองยังมีกลุ่มที่เป็นไม้นะฮะไม้ engineered wood ทั้งหลายซึ่งมีการ พัฒนาให้มีความทนทานนะครับปลวกไม่กินนอกจากนี้แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ นอกจากจะประหยัดพลังงานแล้วยังเป็นการให้ความสวยงาม ซึ่งสามารถนำไปใช้งานไปใช้งานทางด้านการตกแต่งภายในได้เป็นอย่างดีครับ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานสถาปนิก ห้าสิบเจ็ด เพื่อสัมผัสความยิ่งใหญ่นี้ได้ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี